สวัสดีครับ พบกับผม ที เจ แอล Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแกะกล่องรีวิวหนังสือที่สั่งจากสยามอินเตอร์คอมิคนะครับ ก็นี่ก็จะเป็นใบเสร็จรับเงิน ผมซื้อหนังสือนี้มาในราคา เก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็รวมค่าส่งอีก ห้าสิบ บาท เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท จะเป็นแพ็คนิยายโปรโมชั่นตามนี้นะครับ ก็คือแพ็คละ เก้าสิบเก้า บาท สำหรับเรื่องที่ผมสั่งนะครับ ก็คือเทพมรณะ มหากาพย์เทพมรณะนะครับ มี สิบสอง เล่มจบ สำหรับการส่งก็ส่งรวดเร็วครับ ผมสั่งหนังสือไปในวันที่ แปด ตุลา เขาทำการส่งในวันที่ สิบ ตุลา แล้วก็ของเพิ่งมาถึงเมื่อวานนี้ครับ ในกล่องก็จะมีการห่อบับเบิ้ลกันกระแทกมาให้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันสภาพหนังสือกันเลยนะครับว่าหนังสือที่ได้มาจะออกมาสภาพดีไหม เพราะปกติผมเห็นที่มีคนสั่งกับของสยามอินเตอร์คอมิคมารีวิว ก็จะได้หนังสือที่มีสภาพเป็นสภาพงอบ้างนะครับ แล้วก็มีการเปียกน้ำ หนังสือได้ไม่ครบบ้าง หนังสือเกินมาบ้าง หรือว่าสั่งไปได้หนังสือไม่ครบตามจำนวนที่สั่งนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยว่าที่ผมสั่งมาเนี่ยจะได้ครบ แล้วก็สภาพหนังสือจะออกมาสวยงามไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะแกะบับเบิ้ลออกก่อน เอาละเพื่อนๆผมก็ทำการแกะบับเบิ้ลเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูสภาพหนังสือพร้อมกันเลย อ่า โอ้ เหมือนได้ใหม่นะครับ ดู ดูสภาพนะครับเพื่อนๆ อ่ะ ไม่โฟกัสสักที เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ โฟกัสแล้ว ผมเหมือนผมได้หนังสือมือหนึ่งเลยนะเพื่อน ไม่มีการงอตรงห่อพลาสติกดี แต่เวลาเราสั่งหนังสือลดราคาของสยามอ่ะ เขาก็จะทำการแต้มสันมาให้ เขาเรียกว่าแต้มสีนะ บางครั้งก็สีแดง สีดำ สีน้ำเงิน เล่มหนึ่งนะครับ เล่มที่หนึ่ง อ่า อันนี้ไปเล่มที่เก้า เล่มที่เก้าของเราก็ตรงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีแต้มสี ไม่มีรอยเปียกน้ำ เล่มที่ห้า อ่า เหมือนได้ใหม่อ่ะบอกเลยเพื่อนๆ แต่เขาจะทำการแต้มสีไว้นะ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้คนที่ซื้อไปเอาไปหลอกขายว่าเป็นมือหนึ่ง อ่า นี่ก็ตรงเหมือนกันเล่มที่สิบเอ็ด ดูเหมือนว่าเขาจะไม่เรียงเล่มมาให้เรานะ เมื่อกี้เล่มห้า เล่มหนึ่ง เล่มเก้า เล่มสิบเอ็ด อ่ะ สี่เล่มสภาพดีหมด อ่า นี่ก็ตรงนะครับ โฟกัส เหมือนเราซื้อหนังสือใหม่ แต่ผมไม่รู้ว่าหนังสือเล่มเนี้ย เอ่อ เขาออกมานานหรือยังนะ แต่ผมเห็นเขาเอามาลดราคา ผมก็เลยลองซื้อดู นี่เล่มสาม อ่า เล่มสิบสอง นี่ก็คือเล่มจบ ราคาปกเล่มจบ อ๋อ สองร้อย อ๋อ เขาบอกว่าทั้งชุด สองพันสี่ สองพันสี่ นะครับ เอามาลดเหลือแค่ เก้าสิบเก้า บาท ค่าส่งอีก ห้าสิบ เอง ต่อไปเล่มแปดนะเพื่อนๆ สภาพผมว่าใช้ได้เลย โอเคมาก เหมือนเราซื้อมือหนึ่งเลย แค่มีแต้มสีเฉยๆ สำหรับใครที่ไม่ซีเรียสเรื่องสภาพแล้วก็ขอแค่ได้อ่าน หรือเสพเรื่องราวอย่างเดียวก็พอ ไม่มีรอยเปียกน้ำ เล่มสอง ก็จะเป็นนิยายนะที่ผมสั่งจะเป็นนิยายของเกาหลี นิยายเกาหลีกำลังภายใน อ่า ต่อไปเล่มสี่ เล่มเจ็ด หน้าปก หน้าปกเหมือนกันหมดเลยแค่เปลี่ยนโทน แล้วก็เล่มหกนะครับ สภาพสวยมาก อ่ะ ตอนนี้ผมก็เอาหนังสือที่ได้มาเรียงสรุปได้ครบทั้ง สิบสอง เล่มเรียบร้อยนะครับ แต่ผมติดใจเล็กน้อยก็คือทำไม ทำไมฟอนต์ของแต่ละเล่มมันถึงไม่เท่ากัน มันดูเล่มเก้ากับเล่มที่สิบนะครับ ของเล่มที่เก้าคือตัวใหญ่มาก แต่เล่มสิบคือตัวเล็กนิดเดียว ก็หนังสือบางเล่มก็จะมีตำหนิสักนิดนึงนะครับ อย่างตรงของมุมของเล่มหกก็จะบุบลงไปนิดนึง โดยรวมแล้วผมก็ถือว่าโอเคนะ กับราคา เก้าสิบเก้า บาท แล้วก็เราได้หนังสือเหมือนกับได้มือหนึ่ง แค่มีรอยแต้มที่ตรงสันเฉยๆ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองไปดูที่เพจของสยามอินเตอร์คอมิคหรือว่าสยามอินเตอร์บุ๊กก็ได้นะครับ รีบๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวสินค้าจะหมดก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวครั้งต่อถ้าเพื่อนๆชอบครั้งต่อๆไปผมก็จะมีคลิปเกี่ยวกับแกะกล่องรีวิวหนังสืออีกเช่นเคยครับ ยังไงก็สวัสดีครับ